ริน ดมกลิ่น ดื่ม พี่ยุทธคนเชียงใหม่ให้เหล้ายาดองมาลองดื่มครับ แกบอกว่าเหล้าขาวที่ใช้ทำยาดองนี้ทำมาจากข้าวเหนียว ได้มาจากจังหวัดลำปาง ไม้สมุนไพรที่ใช้ในการดองเหล้านะครับ ได้มาจากตลาดอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน น้ำผึ้งป่าได้มาจากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ดองในขวดโหลมาแล้ว 3 เดือนครับ ดมกลิ่น ดมกลิ่น ดื่ม